มาที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะ ทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ค่ะ ได้จัดงานเปิดตัวสโมสรนะคะ เพื่อสู้ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก่อนที่จะลงประเดิมสนามกันในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ที่วาไรตี้ฮอลล์ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีการแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี เพื่อสู้ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนายเทวาลิปตพลบประธานที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี เป็นประธานในงานแถลงข่าว พร้อมด้วยนายองค์อาจพฤกษ์พนาเวศ ประธานสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา นายไกรเกียรติคุณธนทรัพย์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี และแฟนฟุตบอลที่เข้าร่วมการเปิดตัวสโมสรในครั้งนี้ โดยภายในงานนะคะได้มีการเปิดตัวผู้ให้การสนับสนุนทีม ทีมงานผู้ฝึกสอนนักเตะของทีมพร้อมทั้งเปิดตัวชุดแข่งขันที่นักเตะจะใส่ลงสนามในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจาก เอส ทู Sport ที่จะส่งเสริมกีฬาในจังหวัดนครราชสีมา มาร่วมออกแบบแล้วก็ทำชุดแข่งขัน แล้วก็ชุดฝึกซ้อมให้กับทีมในฤดูกาลนี้ซึ่งในฤดูกาลนี้ค่ะก็เป็นฤดูกาลที่สองแล้วนะคะที่ทีม Black Cat จะได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมาก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ตั้งเป้าที่จะลุ้นผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการพัฒนาฟุตบอลในระดับเยาวชนระหว่างสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี กับทางเทศบาลนครนครราชสีมา ที่จะร่วมสร้างนักกีฬาในระดับเยาวชนก้าวไปสู่ทีมชุดใหญ่ของทีม แบล็คแคท รวมไปถึงรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะ เป็นทางด้าน Visa Academy แล้วก็รุ่นอายุ แปดถึงสิบสอง ปี เป็นทางด้าน พี เอส Soccer Academy ค่ะ ที่รับหน้าที่ดูแลนักเตะ ทั้งนี้ทีมสุรนารี แบล็คแคท เอฟ ซี ก็มีโปรแกรมที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เกมแรกของฤดูกาลด้วยการเปิดสนามกีฬาค่ายสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุรินทร์ซิตี้ ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มทำการแข่งขันกันในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ